มาครับ กลับมาแล้วนะสำหรับ Stranger Things Season 5 Final Season นะครับ ปล่อยมาชุดแรก 4 ตอนรวด มารีวิวกันแบบบ้านๆสไตล์ผมทีละตอนแล้วกันผมนั่งไลฟ์แล้วก็นั่งรีวิวคุยหลังดูนะครับ EP 1 เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห กลับมาก็ ชื่นใจนะ ในรอบ 3 ปีครับ มันให้อารมณ์เหมือนไม่ได้แบบ จากกันไปนานเลยนะ เป็นซีรีส์ที่ดูตอนแรกแล้วผมรู้สึกว่ามันต่อติดเลยนะครับ แปลกเหมือนกัน เพราะว่าหลาย ๆ เรื่องนะ เวลาเราดูซีรีส์อ่ะ เวลามันเว้นช่วงซีซั่นต่อซีซั่นอ่ะ ช่วงแรก ๆ ตอนแรกๆอ่ะมักจะต่อไม่ค่อยติดนะ คือมันอาจจะลืมเนื้อเรื่อง อาจจะลืมชื่อตัวละครใครเป็นใคร เฮ้ยถึงไหนแล้ววะอะไรอย่างนั้นน่ะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ Stranger Things มันเหมือนมันเปิดมาแล้วมันเบาๆดีว่ะ ซีซั่นนี้นะ มันให้อารมณ์เหมือนแบบ ให้ความคุ้นเคยของคนดูอ่ะกลับมาก่อนอ่ะ ไม่ได้รีบเล่าอะไรมาก ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าตอนแรก เรื่องราวจะค่อยๆแบบ เล่าเนาะช่วงแรกคือแบบอยากให้รู้ว่าตัวละครเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่บ้างสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงแล้วในตอนเนี้ยในเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ผมว่ามันก็เลยดูเรื่อยๆนะ ไม่ได้แบบ รีบร้อนเล่าอะไรชอบว่ะชอบชอบมาถึงก็ดีเลย นะฮะ ยังไงก็ใครเข้ามาก็มาพูดคุยได้เอาแค่ตอนแรกก่อนนะลองคุยดิว่ารู้สึกยังไงกับตอนแรกนะครับ ผมว่ามันก็เรื่อยๆดีอาจจะยังไม่ได้มีพีคอะไรมากมาย คงจะต้องรอเรื่อยๆอ่ะมันมีต้องกี่ตอนล่ะ มีต้อง8ตอนตอนแรกก็เลยเป็นตอนที่ค่อยๆให้ความ คุ้นเคยกลับมาก่อนนะครับ ผมดูจบแล้วครับตอนแรกเพิ่งจบเมื่อกี้เองนะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมไปตามข่าวมาเนี่ยคือเรื่องราวในฮอว์กินส์เนี่ยจะเกิดหลังจากซีซั่น4ประมาณปีกว่านะครับ เหตุการณ์ในปัจจุบันจะอยู่ที่ ปี 1987ไม่นานนะ คิดว่าจะแบบนาน ระยะเวลาของการสร้างเนี่ยจะผ่านไป3ปีแต่ในเรื่องเนี่ยจะผ่านไปปีเดียวเอง เรื่องราวก็ประมาณว่าพวกตัวละครในเรื่องเนี่ย จับตาสถานการณ์ของเวกน่าครับ เพราะรู้ว่าเวกน่าเนี่ยยังไม่ตาย ก็แบบเฝ้าระวังกันนะ แล้วก็ใช้แผนการ แฝงตัวเข้าไป ในโลกกลับด้านพยายามจะหาเวกน่าแล้วก็ฆ่ามันให้สิ้นซากนั่นแหละฮะแต่ปรากฏว่า การแฝงตัวเข้าไปเนี่ยก็ยังไม่เจอเวกหน้าสักทีโดยจะต้องแฝงตัวเข้าไปกับพวกทหารที่มันทำการแบบตั้งฐานอยู่โลกกลับด้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้ ซึ่งเล่ามาได้ค่อนข้างเข้าใจง่ายดีไม่ค่อยซับซ้อนอะไร มันจะใส่รายละเอียดของตัวละครซะมากกว่าเนาะว่าในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวละครที่น่าจับตามองที่สุดในซีซั่นนี้ตอนนี้นะครับตอนแรกเปิดมาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไอ้ดัสตินว่ะ ดัสตินน่าจะเป็นตัวละครที่ดูมีอะไรมากที่สุดเลยในตอนนี้เพราะว่า สถานการณ์ของเขาเนี่ย เหมือนจะ โศกเศร้ากับการจากไปของเอ็ดดี้ แล้วก็พยายามจะสืบทอด เจตนารมณ์ของเอ็ดดี้นะไอ้กลุ่มเฮลไฟเอาเสื้อของเอ็ดดี้อ่ะ กลุ่มเสื้อกลุ่มมาใส่ แล้วก็พยายามจะแบบว่า เหมือนอารมณ์แบบให้คนในเมืองฮอว์กินเนี่ยเปลี่ยนความคิดว่าเอ็ดดี้เป็นฆาตกรที่จริงเอ็ดดี้ไม่ได้เป็นคนทำอะไรเรื่องราวต่างๆนะเว้ยที่เกิดขึ้นน่ะฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรอย่างงี้นะเว้ย แต่ว่าคนเนี่ยก็จะมองว่าโอ้ไอ้เฮียนี่มึงไปใส่เสื้อเฮลไฟทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาตั้งใจจะ เหมือนจะตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาใหม่ด้วยนะฮะ ดัสตินกูนี่น่าจะเป็นตัวละครที่มีมิติที่สุดแล้วตอนเนี้ย ไม่ได้ไปร่วมภารกิจกับเพื่อนๆด้วยเนื่องจากโดนกระทืบ โอ้โหไม่รู้ว่า จะมีบทอีกตอนไหนนะ ยับเลยอ่ะโดนพวกแก๊ง ไอ้แก๊งที่ไอ้พวกนี้น่าจะอยู่เฮลไฟเก่าปะวะผมจำไม่ค่อยได้นะซีซั่น4อันนี้เป็นปัญหานิดหน่อยที่จำไม่ได้บทอ่ะบางช่วงแต่ถ้าเอาเรื่องหลักๆอ่ะพอจำได้ โดนกระทืบยับเลย โอ้โหจะได้ไป ร่วมภารกิจอะไรตอนไหนวะเนี่ย ว่าน่าจะสาหัสเลยเนี่ยโดนกระทืบโดนต่อยโดนอะไรเต็มไปหมดเลย โดนหลายขนาดเหมือนกันนะครับ ดัสตี้กู เชดโดเลย ส่วนตัวละครอื่นๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากแต่ว่าผมประทับใจช่วงเปิดมามากเลย คือมันให้เราเห็นจุดเริ่มต้นของวิลครับ ตอนปี 1983 ที่โดนจับไปที่โลกกลับด้านนะครับครั้งแรกเลยอ่ะ ที่หลงเข้าไปอ่ะ เจอเดโมกอกรลากไปให้เจอกับเวกหน้าอันนี้ใส่เข้ามาเพิ่มเฉยเลย เพราะว่าซีซั่น1เรายังไม่ได้เห็นหน้าเวกหน้าหรอก ใส่เข้ามาให้เห็นเลยว่าเวกหน้าจับไปแล้วก็เอาวิลนี่แหละเป็นแบบตัวจุดชนวนใช่ป่ะ เอามาเป็นแบบ คนที่ ใส่สารเข้าไปให้วิวอ่ะเชื่อมต่อกับเขาได้อะไรได้อ่ะโอ้โหอันนี้แม่งเล่าดีว่ะเพิ่มเข้ามาได้ดีมากๆเลย แถเข้ามาเฉย แล้ววิวกูโดนส่งแบบ น้ำสสารเข้าไป สามารถทำให้ติดต่อกับไอ้พวกเดโมกอกรพวกเวกหน้าได้อะไรได้เนี่ยอันนี้ใส่เข้ามาดีนะ เจ๋งเลย เสริมเรื่องให้มันแน่นเข้าไปอีก ก็คิดดีครับ ส่วนใน ซีซั่นนี้ ส่วนใหญ่นะ Stranger Things มันจะชอบปั้นตัวละครใหม่ว่ะทุกซีซั่นนะครับ ตอนนี้ที่เห็นเลยอ่ะน่าจะเป็นน้องฮอลลี่ว่ะที่มาแล้วซีซั่นนี้น่าจะมีบทอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ดูท่าเหมือนจะมีซีนที่นางเล่นเยอะมากเลยโดยฮอลลี่เป็นน้องของไมค์ เหมือนจะมีความโดดเด่งโดดเด้งขึ้นมานะครับ Stranger Things มักจะปั้นตัวละครให้มันเด่นขึ้นมาแบบมีตัวละครอะไรพิเศษขึ้นมา ทุกซีซั่นเหมือนกันนะไม่รู้ว่าน้องจะ ถูกใส่เข้ามาให้ดูมีบทมากกว่านี้หรือเปล่า ต้องรอดูอีกนะฮะอันนี้แค่ตอนแรกนะ คุยถึงตอนแรกเท่านั้นนะฮะ ที่ดูไปเนี่ยผมงงเรื่องเดียวว่ะ ผมคุ้นๆว่าตอนจบซีซั่น4อ่ะเหมือนน้องแอลอ่ะจะย้ายเมืองเปล่าวะ แต่พอมาในซีซั่นนี้เหมือนกลับมาในฮอว์กินอ่ะ อันเนี้ยมีใครตอบได้บ้างครับ คืองงว่ะ มันเหมือนมีการล่ำลากันเหมือนมีการนั่งรถออกจากเมืองแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอันนั้นมันซีซั่นไหนวะ <laughs> กูลืมแล้วกลับมาฝึกวิชาฮอปพยายามไม่ฝึก ให้ตัวเองเก่งขึ้นอะไรเงี้ยจะได้ไปออกภารกิจแฝงตัวได้แต่ฮอปแม่งไม่เคยให้น้องไปด้วยเลย ก็เป็นพ่อที่ห่วงลูกมากๆเวอร์เกินเหมือนเดิมนะครับไม่ไว้ใจ น้องแอลเหมือนเดิม แอลหรือว่าน้องอีเลเว่น หรือว่าจะเรียกว่าเจนฮอปเปอร์โอ้โหมีหลายชื่อ เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูตอน9แบบว่า ตอนจบ ถ้าจำไม่ผิดมันแยกกันนะ ใช่จริงๆด้วยว่ะมันแยกกันว่ะ ผมจำได้แล้วนี่ไงผมย้อนไปดูแล้ว เอ้ยไม่ได้แยกกันว่ะอยู่ด้วยกันอยู่ ไม่ได้แยกไม่ได้แยกขออภัยด้วยครับขออภัยด้วยอันนี้อาจจะเบลอร์ว่ะ ผมไปจำซีซั่น3หรือเปล่าซีซั่น3ตอนจบเปล่าวะที่มันแยกกันอ๋อซีซั่น4ไม่ได้แยกกันมั่วแล้วกู อ๋อไม่ได้แยกไม่ได้แยกคือเหมือนมันรู้ว่าเมกน่ายังไม่ตายว่ะ อ๋ออันนี้ซีซั่น4ตอนจบนะแสดงว่าผมไปจำหลอนกับซีซั่น3แน่เลยที่มันเหมือนย้ายเมืองเปล่าวะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ใช่ปะซีซั่น3แน่เลย บางทีก็จะลืมๆนิดนึง ซีซั่น3ตอนจบ เออใช่จริงๆด้วยตอนจบซีซั่น3ว่ะที่แยกไปขออภัยด้วยขออภัยด้วยไอ้เหี้ยหลอนจัด ที่ ต้องนั่งรถแยกไปเป็นซีซั่น3นะครับ โอ้โหนี่หลอนจัดเลยนะกู จาทูบอกผมว่าตอนแรกกำลังดีจัสตินดู dark ขึ้นดูแบบเพี้ยนๆบ้าๆไปเลยนะฮะ นัทยาบอกว่าเด็กคนแรกคือใครคนที่โดนเวกหน้าจัดการใช่ครับวิวครับวิว เขาย้อนเรื่องราวไปให้ดูวิวตอนที่โดนจับไปครั้งแรกครับ คือจริงๆแล้วตอนซีซั่นแรกเราไม่เคยเห็นวิวแบบเจอกับเวกหน้าหรอกมันเพิ่งเสริมเข้ามานี่แหละครับใช่แล้วก็วิวที่แสดงเนี่ย ที่เอามาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือว่าเป็น CG นะ เพราะว่ามันมีหลายฉากที่มันดูเวอร์มีแอคชั่นมีกระโดดข้ามต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูเหมือนใช่คนจริงหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ใครเสริมก็เสริมได้นะแต่หน้าตาเหมือนวิวเลยแหละ เขาพยายามจะสื่อให้เรารู้ว่านี่คือวิวซีซั่นแรกยังเป็นเด็กอยู่ มีความคล้ายนิดนึงครับไม่ใช่เอาวิวตัวเดิมมาแสดงหรอก คือเป็นคนใหม่เลยแต่ไม่แน่ใจเป็น CG เปล่าวะมันเหมือนลอยๆอยู่บางจังหวะนะ แบบลูกตรงลูกตาผมว่า CG ว่ะ เพื่อนๆคิดว่าไงคือว่าเป็นคนจริงๆหรือว่าเป็นอะไร มันจะมีบางจังหวะมัน เหมือนแบบขยับแล้วเส้นผมมันแปลกๆอะนะฮะ ผมไม่มั่นใจนะเนี่ย คือวิวตอนซีซั่น1เลยเนี่ยตอนเด็กอยู่เลย มันเหมือนมันลอยๆแปลกๆครับไม่มั่นใจนะ ตอนนี้เพลินๆยังไม่มีอะไรมากมีแค่ตอนท้ายที่แบบสถานการณ์วุ่นวายแฝงตัวเข้าไปในโลกกลับด้านได้แล้ว แล้วก็เจอเดโมกอกอนจู่โจมเดโมกอกอนไปโผล่ที่บ้านของแนนซี่จะไปฆ่าคน ไปโผล่เพดานน้องฮอลลี่โอ้โห เอาตอนนี้เปิดแบบนิ่มๆก่อนแล้วกันนะ ไม่ให้คะแนนเวอร์เกินไปนะครับเอาไป7ก่อนแล้วกันตอนแรก เพลินๆ ที่7เนี่ยไม่ใช่ไม่ชอบนะผมว่ามันดีแล้วแบบนี้ซีรีส์ที่มาแบบเบาๆไม่ต้องยัดเรื่องราวอะไรมากมายให้คนดูแบบตามไม่ทันน่ะในตอนแรกอ่ะมันควรจะค่อยๆแบบอย่างนี้แหละ ค่อยๆให้ซึมซับอะไรไปเรื่อยๆอ่ะเป็นเรื่องไม่ยากมากเกินไปถ้าสมมติมึงยัด บทหรือว่า message ที่มันเชื่อมต่อกับซีซั่นเก่าๆเยอะเกินนะมันก็จะงงตั้งแต่ตอนแรกๆไงเพราะมันแบบมันลืมแต่เนี้ยมันให้ดูแบบเบาๆเลยครับ ใส่ไปในเรื่องของ production ในยุค 80 เสื้อผ้าหน้าผม นะสไตลิสต์ทรงผมอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิคลาสสิกทั้งนั้นเลยเพลงอะไรอย่างเงี้ย Upside Down เออ <laughs> เพลงอย่างเพราะ โอ้แม่ง setting ในโลกของยุค 80 ก็ยังคงดีเรื่อยๆเหมือนเดิมนะ เรื่องนี้นี่มันคลาสสิกมากๆ ช่วงนี้ก็ซีรีส์แนวนี้ก็มี2เรื่องเลยนะทั้งเรื่องนี้แล้วก็ It นะ Welcome to Derry ใครที่ชอบยุค 80 นี่คุ้ม setting โลกนี่ดีทั้งคู่เลยครับ ดูเหมือนตัวละครที่ยังน่าสงสารอยู่ก็น่าจะเป็นน้องวิวเช่นเดิมนะเนี่ยผมว่าไอซีซั่นเนี้ย ว่าแอบไปเจอ คู่ของอะไรนะ โรบินใช่ไหมที่ไป love scene กับแม่สาวพยาบาลแม่งไปแอบเจอแล้วทำกระป๋องโค้กตก เห็นเขามีความรักเหมือนจะอิจฉาเขาอีกแล้ว แล้วมึงไปตกใจเยอะเกิน แต่ว่าโรบินน่าจะยังไม่เปิดเผยใช่ป่ะ ใช่ไหม เรื่องของนางกับสาวพยาบาลพอแบบโอ้เห็นวิวมาเห็นนี่ตกใจใหญ่เลยชิบหายแล้วอะไรอย่างงี้ มีคนก็คอยเชียร์เมื่อก่อนเนาะ เชียร์ว่าโรบินเนี่ยอยากจะให้จิ้นกับสตีฟ แต่ว่ากลายเป็นแค่เพื่อนกันนะ โรบินก็ชอบผู้หญิง แล้วก็เรื่องของเอ็ดดี้นี่ไม่รู้ว่าผู้กำกับจะสับขาหลอกหรือเปล่านะ ผู้กำกับบอกว่าเอ็ดดี้จะไม่กลับมาในซีซั่นนี้เขาบอกแม่งเป็นข่าวดังเลยอะตั้งแต่ก่อนจะสตรีมมิ่งเลยอะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาหรืออะไรมาเขาบอกว่าแม้แต่ flashback ก็จะไม่ได้เห็นนะ บอกก่อนแบบนั้นเลยนะฮะ ซึ่งก็ น่าจะไม่ได้โกหกนะคงไม่ได้โผล่นะคงไม่น่ามีอะไรนะซีซั่นนี้ไม่น่าโผล่มาแล้วโอ้ในซีซั่น4นี่เป็นตัวละครที่ MVP เลยนะเอ็ดดี้โคตรชอบ แต่ไม่มาซะแล้ว เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนครับสำหรับตอนนี้ไม่ได้มีอะไรน่าคุยมากมายครับเป็นตอนที่ เปิดมาแบบเบาๆแล้วก็ ชวนให้คนดูเนี่ยคิดถึงไม่ต้องพีคมากก็ดีแล้วค่อยๆดีขึ้นดีกว่าซีรีส์สำหรับซีรีส์สำหรับผมส่วนตัวในเวลาดูอ่ะผมอยากให้มันค่อยๆไต่กราฟขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยจะเป็นซีรีส์ที่ดีแต่บางทีแม่งเปิดมาปี๊ดป๊าดเลยใช่ไหมอยู่อย่างนี้เลย แล้ว อยู่บนเพดานอยู่ประมาณ 2-3 ตอนหรือครึ่งซีซั่นแล้วแม่งชอบหล่นมาช่วงประมาณครึ่งหลังอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีไงไอ้ช่วงซีรีส์มันควรจะค่อยๆไต่อย่างเงี้ยดีแล้วผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ซีซั่นนี้นะครับ สวัสดีครับคุณสอนเทพ จาทูบอกเบื้องหลังเป็นเด็กคนอื่นแต่หน้าเป็น CG ของตัวนักแสดงวิวคนชอบเยอะอ๋อขอบคุณมากเลยข้อมูลนะฮะผมก็ว่าแล้วว่าจะต้องใส่ CG หรืออะไรบางอย่างไปมันดูหน้าลอยๆใช่ไหมผมมันแบบแปลกๆ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาดูอีกตอนนึงนะตอนดึกๆนะฮะประมาณ 5 ทุ่มเดี๋ยววันนี้ต้องออกไปดู หนังโรงด้วยนะครับมือปืนของพี่แหลมสมพล เดี๋ยวกลับมาดูอีกตอนนึงแล้วกันนะครับไม่รีบเนาะเพราะมันไม่ได้ออกมาพรวดเดียวปรืดเดียว8ตอน มันออกมา4ตอนก่อนแล้วก็ชุด 2-3 ตอนแล้วก็ตอนจบวันปีใหม่ ฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครดูซีรีส์เรื่องนี้หาเพื่อนคุยมาได้นะครับ ผมเวลาผมนัดดูเวลาไหนผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เผื่อมีโอกาสได้มาคุยรีวิวพร้อมๆกันใครที่พิมพ์ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะผมต้องปิดเอาไว้ว่าต้องกดติดตามก่อน1เดือนเพราะว่า กลัวคนสปอย ก็เลยแบบตั้งไว้แบบโหดๆหน่อย จะได้ไม่มีคนแหลมมาแบบบอกบทสรุปอะไรงี้นะฮะก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวจะเปิดอีกทีก็ตอนจบเลย จะได้คุยกันนะ มีประเด็นอะไรที่น่าคุยก่อนจากไหมนะ ช่วงนี้นี่คือเมืองฮอกกินนี่โดนกักเลยนะ <coughs> เมืองฮอกกินนี่โดนกักบริเวณจากทหารว่ะทหารแม่งกั้นรั้วไม่ให้ออกจากเมืองแล้วก็ ทุกคนนี่กลายเป็นเหมือนอยู่ในคุก ทั้งเมืองต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มเลยมีเชื้อโรคมีอะไรหรือเปล่า <laughs> น่าสงสารเนาะ ชาวเมืองฮอกกิน แล้วก็มันมีพัฒนาการของแก๊งเด็กอยู่เหมือนกันนะ ไอ้พวกแก๊งเด็กแก๊ง loser อะ ที่หลังจากน้องดัสตินกำลังจะโดนแกล้งอะ มาเลยครับ ไมค์กับ ลูคัสอะมาช่วยอะเฮ้ยอันนี้ผมชอบ คือเขาจะให้เราดูแบบพัฒนาการของ ตัวละครในแก๊งนี้เหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นแก๊ง loser อีกต่อไปแล้วนะเว้ยใครจะมารังแกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมนะมึงเอาวะล่ะเฮ้ยจะ มึงมีเรื่องกูพร้อมชน พร้อมต่อยเหมือนกัน ลูคัสบอกมึงเอาวะล่ะมึงทำอะไรเพื่อนกูอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แจ่มดีนะ อย่างน้องดัสตี้จะโดนลุมน้องยังสู้สุดใจขาดเลย ก่อนจะโดนแบบโดนกระทืบอะ ไม่ loser แล้วนะเว้ยเอาจริงไม่ loser แล้วแต่ก็ยังโดนกระทำอยู่เฉยๆ ไอ้เหี้ย พอดีมีข่าวฮอปเปอร์คุกคามมิลลี่แล้วดูแล้วรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกว่าเขารักกัน <laughs> อันนี้ผมก็ติดตามข่าวอยู่ ก็มีปัญหาเรื่องมิลลี่บ๊อบบี้บาวฟ้องร้องฮอปเปอร์ว่าไปแกล้งในกองถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ละเมิด ทางเพศนะ เหมือนอารมณ์ชอบน่าจะชอบแกล้งอะไรอย่างงี้ป่ะทำให้อับอายขายขี้หน้าคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ข่าวจริงหรือข่าวปลอมหรืออะไรก็ยังไม่รู้ แต่ดูแล้วบทในซีรีส์ก็แม่งดันเป็นคล้ายๆแบบนั้นซะด้วย ไอ้ห่าแม่งไม่ค่อยไว้ใจซะอีกเนาะ ไอ้ฮอปเปอร์เนี่ยแม่ง ไม่ไว้ใจน้องแอลสักที มันมีอะไรให้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขัดใจกันตลอดสองคนนี้ เหมือนจะรักกันดีๆแล้วก็แม่งยังมีอะไรที่แบบเนาะ ยังแปลกๆอยู่อ่ะ แต่ว่าตัวจริงเป็นงานพรมแดงเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสชักรูปถ่ายรูปด้วยกันนะ ไม่รู้ว่าวงการมายาทำตัวดีเข้าหากันหรือเปล่า <laughs> โอเคไปก่อนเลยครับตอนแรกเจอกันครับตอน2ครับผม